เนี่ย ไปคลอดมาแล้วเหรอ โอ้ยสงสัยนางคลอดแล้วค่ะ ไม่รู้ เธอไปคลอดที่ไหนมา นางไปแอบคลอดมาแล้ว หนูไปคลอดที่ไหนมาลูก มาแม่เอาข้าวให้แม่เอาข้าวให้ โอ้ยนางไปคลอดข้างนอกแล้วค่ะนางแบบหายไป2 วัน ไป2 วัน หายไป2 วันกลับมาน่ะไปแอบคลอดแล้วค่ะ ค่ะ อร่อยไหมลูก รู้สึกว่าเน็ตจะไม่เป็นใจ เอาเปียกอีกไหมเดี๋ยวเอาใส่เปียกให้อีก ก็จะซื้อมาให้เขา แม่ใส่เปียกให้อีก ก็ให้เท่าที่เราช่วยได้นะคะ อ่ะ